เดี๋ยวโปรรอให้ราคากลับขึ้นไปในตัว BB ก่อนนี่เงื่อนไขในการเข้านะ ขึ้นไปกดปั๊บโอเค สวยนี่ราคาสวยและสวยงาม student นี่ตาม step โอเค สวยนี่ student รอให้เป็น เดี๋ยวก็จะเห็นเงินเองชนะ Good morning student วันนี้ก็จะเป็นคลิปในการเข้าออเดอร์เช่นเคยนะ แล้วก็อธิบายจุดเข้าว่าโปรมองอะไรบ้างในตลาดในการเข้าออเดอร์แต่ละครั้งนะ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดก็สามารถมีบัญชีเทรดได้ง่ายๆเลยนะ เพียงแค่กดที่ลิงก์รายละเอียดใต้คลิป หรือคอมเมนต์ปักหมุดนะโปรจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้กดเข้าไปแล้วก็ไปสมัครเปิดบัญชีได้เลยใช้อีเมล แล้วก็รหัสผ่านง่ายๆสำหรับใครที่กดผ่านมือถือ มันก็จะเด้งไปที่หน้าต่างการดาวน์โหลดก่อนแล้วก็ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาติดตั้งไว้ในเครื่อง เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็เข้าไปกรอกอีเมลรหัสผ่านได้เช่นเดียวกันนะที่สำคัญอายุต้องมากกว่า 18 ปีขึ้นไปนะถึงจะมีบัญชีเทรดได้ ส่วนใครที่ดูคลิปแล้วจะเรียนรู้กับโปรหรือว่าทีมโค้ชใน IQ r i c ก็นี่เลยนะคอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไขเรียนกันอีกทีก็ปีหน้าเลย เดือนมกราก็จะเริ่มเรียนกันใครที่อยากจะเข้ากลุ่มเรียนติดต่อสอบถาม เงื่อนไขในการเข้าเรียนได้ที่ QR code ที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอเนี่ยนะ student แล้วก็คลิปวันนี้ก็จะเป็นการเข้าออเดอร์ด้วย Bollinger Band หรือตัว BB สำหรับใครที่เป็นมือใหม่เลย อาจจะงงนิดนึง เพราะว่าเราอธิบายในเชิงที่ว่าคนเข้าใจแล้ว พอเข้าใจแล้ว แต่ทีนี้สำหรับมือใหม่สามารถเข้าไปดูคลิปเก่าๆของโปรทำไว้ให้แล้วสำหรับมือใหม่เลยเริ่มจากศูนย์สามารถเริ่มทำกำไรกันได้ ก็เข้าไปดูคลิปที่สอนตัว BB ก่อนจะได้เข้าใจมากขึ้น แล้วก็จะมีคลิปมือใหม่อยู่หลายคลิปเลยโปรก็ทำไว้ให้แล้ว ก็สามารถไปไล่ดูได้นะ เดี๋ยวโปรจะทิ้งลิงก์ไว้ให้รายละเอียดใต้คลิปด้วยแล้วกันเนาะสำหรับมือใหม่ก็ไปดูก่อน แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะ student ถ้าพร้อมแล้วก็ไป
คำเตือนการลงทุนนี้มีความเสี่ยงสูง อาจมีการลุ้นระทึกขี้หดตดหายเยี่ยวเล็ด student โปรดใส่แพมเพิร์สและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยความปรารถนาดี Thank you student
เอามา student วันนี้ก็ตาม step ของเราด้วยตัว BB เดี๋ยวไปดูกันว่าเราไปจบที่เท่าไหร่ ตาม step ของเรานะ แผนการเทรดของโปรก็เหมือนเดิม 2 ไม้ติดก็ปิดไฟนอน ถ้าแพ้ 2 ไม้ติดก็ปิดไฟนอนมาถึงเราก็เคลียร์กราฟเก่าออกไปก่อนนะ ดูซิว่าจะชนะ 2 ไม้ติดหรือจะแพ้ 2 ไม้ติดแต่ถ้า เราชนะแพ้ชนะสลับกันไปอะไรแบบนี้ก็ต้องดูกราฟหน้างานก่อนว่ายังไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวแล้วก็หยุดเอาแค่ชนะ2แพ้1อะไรแบบนี้เก็บกำไรนิดนึงแต่ก็ถือว่ากำไรอะไรแบบนี้ไงดีกว่ากราฟมันไม่ไหวแล้วเราลากไงผลเสียมันมากกว่ามันเกิดการล้ากันอะไรอะนะเราก็เปิดคู่เงินให้ครบก่อนเนี่ยเปิดดูเรื่อยๆแล้วก็หาแนวให้เจอคู่ไหนเราไม่เจอแนวเราก็ไม่ต้องตีเพราะหลักจริงๆของการหาแนวคือเราต้องหาแนวที่เราเห็นได้ชัดไงถ้าเรายังต้องพยายามหาเนี่ยแสดงว่ากราฟคู่นั้นเรามองไม่ออกไงเราเลยต้องพยายามหาแนวอ่ะแต่ถ้าเราเปิดมาปุ๊บเหมือนอย่างเงี้ยเนี่ยตีได้ปุ๊บอุ้ยตรงนี้เป็นแนวต้านแสดงว่าตรงนี้แนวชัดเจนเราสามารถที่จะเล่นได้อะไรแบบเนี้ยแต่คือตีแนวปุ๊บไม่ใช่ว่าเราจะต้องได้ออเดอร์ทุกที่ที่เราตีนะคือตีปุ๊บเราต้องรอรูปแบบก่อนเราก็จะมีเงื่อนไข 1 2 3 4 1 2 3 4อ่ะนั่นแหละถ้ามันเข้าเงื่อนไขเราก็เข้าออเดอร์ได้แต่ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขเราก็แค่ปล่อยนะบางคนไปเข้าใจว่าเอ้ยเราตีแนวเหมือนเราตีแนวต้านตรงเนี้ยเราจะต้องหาโอกาสในการกดลงให้ได้จะยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องหาโอกาสกดลงก็มันไม่ใช่เล่นเราก็ต้องรอรูปแบบก่อนเหมือนคู่นี้ EG ก็นี่เจอแนวรับเราก็ตีแนวรับไว้แล้วก็รอให้กราฟมาถึงถ้ามันไม่เกิดรูปแบบเราก็ปล่อยเราก็หาแนวถัดไปอะไรแบบเนี้ย student เนี่ยแหละหลักการของการตีแนวคือหาแนวที่เห็นชัดเจนถ้าเห็นไม่ชัดเจนดูงงงกงกงก็ปล่อยมันไปก่อนรอให้กราฟมันเซ็ตตัวใหม่เราก็ค่อยมาดูเหมือนคู่นี้โอ้โห AC กราฟอันนี้กราฟยากอยู่นะเนี่ยดูแต่แนวรับเราเจอแต่มันกว้างไงเราก็ปล่อยมันไปก่อนแล้วก็ไปดูคู่อื่นที่เราตีไว้ว่าเอ้ยตอนนี้กราฟทำรูปแบบหรือเปล่าเหมือนคู่ EU ตรงนี้ก็โปรก็รอให้มันทะลุเนาะแล้วก็เซตตัวเป็นรูปแบบ BB ก็รอให้มันทะลุตัว BB ด้านบนแต่ถ้าตาม Basic rejection ก็รอรูปแบบแท่งยืนยันเนี่ยเรารออยู่แค่นี้ student ตีแนวแล้วก็รอแล้วก็ดูรูปแบบหรือว่าพอกราฟทำรูปแบบเราก็ดูความเสี่ยงหน่อยว่ามีแนวซ้อนแนวขวางอะไรหรือเปล่าถ้าเราแบกรับความเสี่ยงได้เราก็จัดอันนี้กันลงมาจะมาถึงแนวหรือเปล่าจะเป็นยืนยันหรือเปล่าเราก็ไปดูเนี่ยมีแนวขวางก็ปล่อยมันไปรูปแบบมันไม่ได้เราก็ปล่อยเพราะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเราตีแนวไปเนี่ยเราจะเจอรูปแบบเยอะมาก student ถ้าเราเข้าทั้งหมดนี่หลอนคู่ AC ตอนนี้กราฟทะลุและ student แท่งแดงทะลุแนวมาแล้วโอเคราคาอยู่นอก BB นะ student ตอนนี้ราคาทะลุแนวรับมาแล้วเดี๋ยวโปรรอให้ราคากลับขึ้นไปในตัว BB ก่อนถ้าไม่ถึงเราก็ไม่กดนี่เงื่อนไขในการเข้านะขึ้นไหมถึงไหมถึงข้ามไปข้ามเข้าไปกลับเข้าไปอีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อยเข้าเอ้ยมี reject หน่อยนึงแล้วแต่ถ้ากดตอนนี้ราคาจะอยู่นอกตัว BB ไงขึ้นไปกดป้าบโอเคสวยนี่ราคาสวยและอยู่ในตัว BB สวยงาม student นี่ตาม step รอให้เป็นรอให้เป็นเดี๋ยวเราจะเห็นเงินเองแหละ student สวยโอ้ยไม่สวยแล้วเอาลุ้นระทึกตาม step ตาม step นี่ลงแล้วนี่เป็นไงราคาอยู่ในตัว BB สวยงามแบบนี้ไม่ต้องพูดเยอะบอกเลยสวยไม่ต้องลุ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้น นี่โอเคสวยนี่ student รอให้เป็นเดี๋ยวก็จะเห็นเงินเอง ชนะเป็นไงล่ะ สวยงาม การเข้าออเดอร์นี้ก็เป็นการเข้าด้วยรูปแบบทะลุแนวรับนะเหตุผลในการเข้าด้วยออเดอร์นี้นะก็เดี๋ยวดูกันว่าโปรมองอะไรบ้างในการเข้าออเดอร์นี้นะโปรตีแนวรับจุดนี้ไว้ก็คือที่เนื้อสีเขียวแล้วก็ไส้สีแดงคือจุดสุดท้ายก็จะได้แนวมาเป็นแนวกว้างๆแบบนี้นะต่อมาจุดนี้เป็นแนวรับมีแรงซื้ออยู่นี่ราคาลงมาถึงแนวก็จะโดนแรงซื้อผลักขึ้นผลักขึ้นผลักขึ้นแต่ตอนหลังกราฟทำรูปแบบเทรนขาลงลงมานะก็เป็นแท่งแดงแท่งนี้ที่ว่าพุ่งเข้ามาในแนวแท่งแรกแล้วก็แท่งถัดมาก็ทะลุแนวพอทะลุแนวต่อมาอีกแท่งหนึ่งเปิดกระโดดเข้าไปอยู่ในแนวเป็นแท่งสีแดงก็ยังเข้าออเดอร์ไม่ได้ไม่เข้าเงื่อนไขในการเข้าออเดอร์พอจบแท่งราคาทะลุแนวอีกครั้งหนึ่งทำให้ในแท่งที่เราเข้าออเดอร์เนี่ยราคาอยู่นอกแนวรับแล้วก็อยู่นอกตัว BB ทีนี้ในตลาดตอนนี้มันเป็นขาลงแล้วก็มันทะลุแนวรับไปแล้วจุดที่มีแรงซื้อมันไม่มีแล้วเราก็จะต้องรอให้ราคาเนี่ยวิ่งกลับขึ้นไปในจุดที่สูงที่เราคาดการณ์ว่าสูงที่สุดและจะเป็นจุดปลอดภัยนะเพราะว่าตอนนี้แรงขายกำลังเข้ามาเราก็รอให้ราคาเนี่ยวิ่งกลับขึ้นไปถ้าจะให้ดีคือต้องวิ่งข้ามไปในตัว BB เราถึงจะเข้าออเดอร์นะก็อันนี้ราคาวิ่งเข้ามาแล้วก็ข้ามเข้ามาอยู่ในตัว BB โปรเลยทำการกดออเดอร์นี้ไปนะก็จะเป็นจุดที่โปรมองว่าปลอดภัยสำหรับการเข้าออเดอร์นี้ก็ทำให้โปรชนะในออเดอร์นี้นะในรูปแบบแท่งทะลุกรอบ BB นะได้มา87เหรียญสวยงาม student เป็นไง student ไม่ยากใช่ไหมก็ตีแนวแล้วรอครบเงื่อนไขราคาไปในตำแหน่งที่เราคาดการณ์ว่าปลอดภัยทำการกดลงแบบนี้ student สวยงามในออเดอร์แรกก็ได้มา87เหรียญและสวยๆราคาทะลุโอ้ยมองยังไงมันก็สวย student มองยังไงมันก็แจ่มมานะในราคาอย่างเงี้ยนะเอาจริงๆเอาจริงๆนะออเดอร์นี้ยังกดน่าจะกดได้นะแต่ ไม่เอาแล้วไม่ทันแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปดูคู่อื่นก่อนโปรมันโลกอะไรไม่รู้แต่เล่นไม่ค่อยอยากจะซ้ำที่เดิมพอซ้ำที่เดิมแล้วมันโดนเหมือนโดนตอนหลังอ่ะจริงพอไปซ้ำอ่ะตรงไหนได้ออเดอร์ไปแล้วก็จะไม่ค่อยเข้าแล้วมาตอนนี้ในคู่ EG โปรตีแนวรับไว้จุดนี้นะ สวยงามนี่ตอนนี้ราคากำลังทะลุนะ student เดี๋ยวโปรขยับ ให้มันครบก่อนโอเคสวยงามราคาทะลุจริงว่ะ student เดี๋ยวรอนะรอให้ข้ามกลับเข้าไปในตัว BB ก่อนโอเค เอ้ยมี reject มี reject สวยสวยสวยเดี๋ยวให้มันกลับเข้าไปก่อนนะกดตอนนี้ไม่ปลอดภัยให้เข้าไปอยู่ก่อนอีกนิดนึงเข้าไปก่อนกลับขึ้นไปโอเคถึงไหมถึงหน่อยตะโอเคถึงแล้วกด โอ้โห ดีดออกมาหน่อยนึงว่ะแต่ยังอยู่ในแนวว่ะโอเคเอานะอารมณ์อร่อยกันไปยังอยู่ในแนวนิดนึงโอเคสวยรุ่นระทึก ถ้าเข้าไปอยู่ในตัว BB นี่คือแจ่มเลยนะคืองามเลยนะ สวยลงมาโอเค ก็ยังดีอยู่ก็อย่า โอ้ยอุ้ยอุ้ยแรงขายสู้เขาลูกอย่าแพ้เขานะ แทบหยุดหายใจเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว <laughs> ชนะว่ะ เฮ้ยกูเกือบอีกแล้วกูเกือบอีกแล้วแม่เว้ยไอ้ย่าเกือบตุย student ออเดอร์นี้โปรมองอะไรบ้างนะในการเข้าก็ตีแนวรับไว้นะก็คือเนื้อเขียวตรงนี้นะแล้วก็ตอนแรกอยู่ที่ไส้แดงนี้ตอนหลังโปรขยับมานิดนึงมาที่ไส้แดงแนวต้านเก่าให้มันครอบคลุมแม่งให้หมดเลยทีนี้แล้วก็เหมือนเดิม step เดิมเลยก็จุดนี้เป็นแนวรับเคยเป็นแนวรับเก่าเคยมีแรงซื้อต่อมาเนี่ยกราฟทำเทรนขาลงมีแรงขายเข้านี่เห็นไหมแท่งแดงเยอะเลยตรงนี้แรงขายเข้าแล้วก็ทะลุในครั้งเดียวลงมาสัมผัสในตอนนี้เลยนะก็เป็นแท่งแดงใหญ่ทะลุแนวรับเนื้อออกมาอยู่นอกแนวแสดงว่าราคาทะลุนะและต่อมาในแท่งออเดอร์ราคาเปิดอยู่นอกแนวแล้วก็อยู่นอกตัว BB เราก็จะใช้ step เดิมเลยรอให้ราคาเนี่ยวิ่งกลับขึ้นไปในแนวแล้วก็อยู่ในตัว BB เราถึงจะทำการกดเข้าออเดอร์แต่ทีนี้ในการเข้าออเดอร์เนี่ยโปรรอแล้วมันขึ้นไปนิดนึงแล้วก็โดนดีดกลับลงมาเลยมองว่ายังเป็นจุดที่ไม่ค่อยดีแล้วตอนหลังเวลามันใกล้หมดก็รอให้มันกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งมันก็กลับเข้าไปนะแต่พอกดราคามันดีดออกมาอยู่นอกแนวทำให้ลุ้นตุ้มๆต่องๆนิดนึงแต่ถ้าราคาติดอยู่ในตัว BB ได้ก็จะปลอดภัยมากกว่านะก็เลยทำให้โปรชนะในออเดอร์นี้นะเป็นการเข้าออเดอร์ด้วยรูปแบบทะลุกรอบ BB นะ student ง่ายไหม step นี้ง่ายเนาะได้มา87เหรียญเช่นเคยในคู่ EG BB ทะลุกรอบสวยงามโปมาว่ะ student 2ไม้ติดปิดไฟนอนก็ชนะไปแล้วนั้นสำหรับวันนี้ก็เป็นการเข้าออเดอร์ด้วยรูปแบบทะลุกรอบ BB ทั้ง2ออเดอร์เลยทำให้โปชนะมานะตอนเริ่มมีอยู่270เหรียญจบงานจบที่444เหรียญก็เท่ากับว่าวันนี้โปรกำไร174เหรียญนะก็ตีเป็นเงินไทยอยู่ราวๆ 5,700 ก็ได้และจบงานของเราวันนี้สวยงาม student โอเค student ก็วันนี้ก็เป็นการเข้าออเดอร์ด้วยตัว BB นะก็จบไปแล้วก็ใครที่ดูแล้วยังงงๆสามารถย้อนกลับไปดูได้หรือใครเป็นมือใหม่ก็เข้าไปดูในช่องโปรได้เลยนะโปรทำคลิปสอนสำหรับมือใหม่ด้วยการเข้าด้วย indicator Bollinger Band หรือตัว BB นี้แหละก็สามารถเข้าไปเรียนรู้กันก่อนได้นะแล้วก็สำหรับใครดูจนถึงตอนนี้แล้วอยากจะเรียนรู้กับโปรก็นี่เลยนะคอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไขนะเราจะเริ่มเรียนกันอีกทีก็เดือนมกราปี 2025 นี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่ QR code ที่โปรทิ้งไว้ให้ที่หน้าจอเนี่ยแหละนะ student อ่ะก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรนะแล้วก็ขอให้ student ทุกๆคนโชคดีโชคดีแล้วเจอกันทำกำไรกันได้เยอะๆเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป Goodbye
เรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุก Student โปรไปกับโปรเริ่มต้นเทรดไปกับโปรอยู่กับโปรมีแต่ความสุขโปรไม่ได้โม้โปรมีเทคนิค มีแต่บันเหยื่อและอีกเป็นสิบโปรแบรี่การันตีความมันพมริตแบงค์พันให้กูเป็นปึกปึก Yeah.